ซิฟิลิสกำลังระบาดในกลุ่มวัยรุ่นล่าสุดที่จังหวัดมหาสารคามภายใน สอง วันเจอผู้ป่วยโรคซิฟิลิส สาม ราย และล่าสุดภายในปีนี้เจอคนไข้โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์สูงถึง สี่ร้อย กว่าราย และในกลุ่มนี้จะมี เอช ไอ วี หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย หนองใน หนึ่งร้อยสอง ราย และซิฟิลิสสูงถึง แปดสิบห้า รายค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี รองลงมาก็คือ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีค่ะ ซิฟิลิสหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยส่วนใหญ่จะติดต่อทางการสอดใส่ และหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงว่ารวมไปถึง oral sex ด้วยค่ะ หรือแม้กระทั่งการจูบถ้ามีแผลเล็กๆ ก็เสี่ยงที่จะติดซิฟิลิสได้ค่ะ ซึ่งบางคนมีแผลที่อวัยวะเพศ ตุ่มติ่งเนื้อที่ทวารหนัก เจ็บบ้างไม่เจ็บบ้าง บางคนก็อาจจะหายเอง แต่การหายเองไม่ได้แปลว่าจะหายขาดค่ะ ระยะแรกจะมีแผลเล็กๆ ตรงอวัยวะเพศหรือปาก ไม่เจ็บและก็หายเอง แต่หายไม่ได้แปลว่าหายขาด ระยะที่สอง ผื่นขึ้นที่ฝ่ามือฝ่าเท้า ตุ่มใสผื่นแดง ระยะที่สาม สี่ เชื้อจะซ่อนอยู่ในร่างกายหลายปี และอาจไปทำลายสมองหัวใจและระบบประสาทได้ค่ะ ซึ่งหลายคนมักจะไม่รู้ตัว เพราะว่าโรคมันมาแบบเงียบๆ ไม่มีอาการชัดจนวันหนึ่งมีผื่นขึ้นที่มือและเท้า หรือระบบประสาทเริ่มมีปัญหาที่สำคัญแค่รักษาเราคนเดียวไม่พอค่ะ ต้องพาคู่นอนมารักษาด้วย ไม่งั้นก็จะกลับมาเป็นซ้ำไม่จบค่ะ ถ้าใครเคยมีความเสี่ยงเช่นไม่ได้ใช้ถุงยางหรือมี oral sex แบบไม่ได้ป้องกันควรเข้ารับการตรวจเลือดค่ะ แต่ข่าวดีก็คือซิฟิลิสสามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยยาฉีดไม่กี่เข็มค่ะ แต่ต้องรีบเจอหมอและทำตามคำแนะนำจนครบค่ะ